เปิด สิบ นักแสดงสาวผู้เข้าชิงรางวัล ดาราสมทบหญิงขวัญใจมหาชน Maya Awards สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีดาราสาวคนไหนที่ได้เข้าชิงรางวัลในครั้งนี้กันบ้างนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เอ็ม หนึ่ง สมายพาลดา จากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ เอ็ม สอง ฟิล์มฉัตรดาว จากละครวงเวียนหัวใจ เอ็ม สาม เชียร์ที่คำพร จากละครเล่ห์ลวง เอ็ม สี่ เบญเลวิยานันท์ จากละครวันทอง เอ็ม ห้า โดนัทมนัสนันท์ จากละครอุ้มรักเกมลวง เอ็ม หก วาว วานิชา จากละครร้อยเล่ห์มารยา เอ็ม เจ็ด เจี๊ยบพิจิตรา จากละครฟ้ามีตะวัน เอ็ม แปด แพรพิชาภา จากละครวาสนารัก เอ็ม เก้า ยุ้ยจีรนันท์ จากละครตะวันอาบดาว เอ็ม สิบ นาน่าสวรรยา จากละครฉลาดเกมโกง สำหรับดาราสาวทั้ง สิบ คนนี้ ใครที่เป็นแฟนคลับของนักแสดงสาวเหล่านี้กันบ้าง ก็อย่าลืมร่วมกันโหวตให้กับขวัญใจของคุณกันด้วยนะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ